สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวกล้องวงจรปิดกันอีกแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ imilab นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน Ecosystem ของทาง Xiaomi นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นเจ้าตัว imilab อี ซี สาม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแรกของทาง Xiaomi นะครับที่เป็น outdoor แล้วสามารถที่จะหมุนองศาได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะส่ายซ้ายขวาได้นั่นเอง เพราะว่ามีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกัน ที่ด้านนอกก่อนก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตากล่องก็จะโชว์ไว้เป็นสีขาวเรียบๆตามสไตล์ Xiaomi เลยนะครับ แล้วก็มีรูปของเจ้าตัวกล้องอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเขียนว่า imilab อี ซี สาม นะครับ บอกว่าเป็น Outdoor Security Camera ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีเสาอยู่สองเสานะครับ ไว้รับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ว่า พี ที แซด View Angle นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า พี ที แซด เนี่ยหมายความว่ายังไงนะฮะ แล้วก็เป็น Dual Antenna นะครับ ก็คือมีเสาอากาศสำหรับรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยสองอันนะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi Connection นะครับความสามารถในการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบหก นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำโฆษณาไว้นิดหน่อยนะครับ ก็คือสามารถที่จะ Human Detection ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวกล้องตัวนี้มีคุณสมบัติในการ detect คนนะครับ ก็คือสามารถที่จะตรวจจับวัตถุนะครับ แล้วก็เคลื่อนตามคนได้นะครับ เพื่อจับ tracking ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความละเอียดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สอง เค เอช ดี เลยทีเดียวนะครับ คือผมเคยรีวิวเจ้าตัวกล้องวงจรปิดที่เป็น สอง เค อยู่แล้วนะครับ แล้วผมเอาไปใช้งานปรากฏว่าเฮ้ยกล้องมันชัดมากนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เลยซื้อเป็น สอง เค เข้ามาอีกนะครับ เพื่อได้ความละเอียดที่ค่อนข้างชัดนะครับตัวนี้แถมเจ้าตัวนี้นะครับเขามี Smart Silence ด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะส่งเสียงได้ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งเสียงได้ถึง หนึ่งร้อย เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี Night Vision นะฮะ ที่สำคัญนะครับเขาแปะไว้ข้างกล่องเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นของศูนย์ไทยนะครับ แปะไว้ข้างกล่องเลยว่ารับประกันถึง สิบห้า เดือนนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดความละเอียดเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ สองสามศูนย์สอง นะครับ คูณ หนึ่งสองเก้าหก นะครับ ก็ถ้าคูณออกมาก็เท่ากับประมาณ สอง เค นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของ สี่ เค นั่นเองนะฮะชัดกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พูดง่ายๆเลย บอกว่าใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ก็คือประมาณครึ่งกิโลนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย ผมซื้อมา สอง ตัวนะครับ เดี๋ยว ก็สำหรับการออกแบบกล่องของเขานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาเอาสินค้าออกก็คือรูปมันออกมานะครับ ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นกรอบอย่างนี้เฉยๆนะฮะ อ่า ก็ตามสไตล์ Xiaomi นะครับว่ากล่องเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยประกอบด้วยเจ้าตัวแพ็กเกจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกัน เปิดมานะครับก็จะเจอใบรับประกันอยู่ด้านในนะครับ แต่ใบรับประกันเนี่ยข้างในเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าสองรับประกัน สอง ปีนะครับ แต่ว่าด้านข้างกล่องเนี่ยเป็นศูนย์ไทยกับรับประกันแค่ สิบห้า เดือนนะครับ แต่ว่าอ่ะก็ยังดีกว่า หนึ่ง ปีนะครับ เพิ่มอีก สาม เดือนนะครับ ในกล่องนะครับ เปิดมาก็จะเจอกล่องอยู่ สอง กล่องนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคู่มือนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ น่าจะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มี เจ้าตัวกล้องพร้อมกับฐานนะครับ เจ้าตัวนี้อ่า เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันก่อน กล่องเล็กนะครับ เริ่มจากกล่องเล็กบางๆก่อน น่าจะเป็นคู่มือถ้าให้ผมเดานะ เป็นคู่มือนะครับ คู่มือหนึ่งเล่ม คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีภาษาอื่นๆนะครับ แต่ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวที่เอาไว้ต่อระหว่างฐานกับกับเจ้าตัวกล้องนะครับ ก็คือเป็นข้อต่อจอยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้แบบให้มันสามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ที่เป็น location stick มาให้นะครับ location stick นี้เนี่ย ตรงนี้เอาไว้ในกรณีที่ท่านเนี่ยต้องการที่จะเจาะกับข้างกำแพงนะครับ ท่านเอาเจ้าตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้เนี่ยไปแปะไว้ที่ข้างกำแพงก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ ตามตำแหน่งที่เขา mark เอาไว้ให้นะครับ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะ เจาะรูได้ตรงนะครับ ไม่ต้องไปวัดสเกลเองเลย ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาออกแบบตัวนี้มาเนี่ยถือว่า ดีมากๆเลยนะครับ ใช้ง่ายต่อการใช้งานด้วย มีเทปพันนะครับ เอาไว้สำหรับกันน้ำนะครับ กันน้ำอีกทีหนึ่งในกรณีที่เป็นจุดต่อนะครับ ให้มาทั้งหมด ให้มาทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีสกรูนะครับ พร้อมกับเจ้าตัวพุกเนี่ยมาให้นะฮะสี่ตัวตรงนี้ มีไขควงมาให้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้ไว้สำหรับไขนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร หมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวกล่องเล็กตัวนี้ มาที่กล่องใหญ่กันนะครับ ว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง กล่องใหญ่นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเจ้าตัวข้อต่อนะครับ ข้อต่อตรงนี้เนี่ยน่าจะเอาไว้กันน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาค่อยๆดูกันนะครับ ซึ่งข้อต่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของซีลยางนะครับ ซีลยางเอาไว้ระหว่างข้อต่อเนี่ยเพื่อกันน้ำเข้านะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าเจ้าตัววัตถุวัสดุเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะครับ น่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส มีในส่วนของอะแดปเตอร์ให้มานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวแบนลักษณะอย่างนี้นะครับ สายไม่แน่ใจว่ายาวกี่เมตร ในนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าสายยาวกี่เมตร เดี๋ยวเรามาแกะดูคร่าวๆกันว่าสายน่าจะยาวสักประมาณกี่เมตรนะครับ สายไฟนะครับที่ให้มาเนี่ยน่าจะยาวสักประมาณสามเมตรนะครับ จากที่ผมลองวัดดูคร่าวๆนะฮะ อ่ะ มาถึงพระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัว กล้องนั่นเองนะฮะ ตัวนี้กล้องแล้วก็ ฐานนะครับ นี่ฐานที่บอกตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่า กล้องเนี่ย มีขนาดค่อนข้าง ใหญ่พอสมควรนะครับ หน้าเลนส์เนี่ยค่อนข้างใหญ่ นี่นะครับอ่าหน้าเลนส์ก็จะประมาณนี้ มีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้ด้านหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านด้านหน้าเลนส์ด้วยไว้ protect เลนส์นะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องถอดออกนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ ต่อติด เอาไว้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของกันน้ำเข้านะฮะตรงนี้ข้อข้อต่อเนี่ยก็จะให้มานะครับ เป็น ข้อต่อสำหรับสายแลนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้อต่อที่เป็นปลั๊กไฟอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยพอคุณเนี่ยเสียบในส่วนของต่อระหว่างไฟ ถ้าคุณเสียบเนี่ยต่อไฟเข้าตรงนี้นะครับปุ๊บตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาเทปพันสายไฟนะครับ ที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ย พันกันไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาแบบเฮ้ย คิดไว้อย่างดีแล้วอ่ะนะครับ ว่าเออมันต้องประกอบอย่างนี้นะครับ ส่วน เจ้าตัวจอยตรงเนี้ย ที่ต่อกับสายแลนนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเอาสายแลนเข้ามาต่อนะครับ เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยก็คือ เอาไว้หุ้มกันน้ำนะครับสำหรับสายแลนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีสายแลนจะหาอะไรมาปิดรูซะหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันเผื่อว่าเผื่อในอนาคตเนี่ยคุณอยากจะต่อสายแลนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกเนี้ยไอ้ขั้วทองเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีสนิมขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ทางให้ดีเนี่ยอาจจะหาอะไรมาปิดหรือว่าเอาเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้มันก็ปิดไม่มิดอะเนาะเพราะว่ามันมีรูสำหรับสายสายแลนออกนะครับหรือว่าจะเสียบเอาไว้ก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูอ่ะก็นี่นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีสายแลนเนี่ยที่ใช้ในการต่อนะครับ อันดับแรกเนี่ย คุณก็ต้องเอาเจ้าตัวชิ้นแรกนะครับ ซึ่งเป็นชิ้นที่เล็กที่สุดเนี่ยเข้าไปที่หัวของสายแลนก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายแลนเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องเข้าหัวที่หลังนะครับ เข้าหัวที่หลังถึงจะ มาเสียบกับเจ้าตัวนี้ได้นะฮะอืมคือถ้าเป็นสายสำเร็จนะครับ สายสำเร็จเนี่ยเขาจะเข้าหัวมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันจะเข้าไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ มันจะมีขนาดเนี่ยที่ ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าเจ้าตัวหัวสำเร็จเนี่ย มันจะเป็นหัวที่แบบเขาหลอมมาไว้ตรงเนี้ยเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะต้องแบบ เดินสายแลนแล้วเข้าทีหลัง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายนะฮะอ่ะที่ยัง สมมติที่ยังไม่ได้มีหุ้มหัวสำเร็จแล้วกันนะครับหลับแรกนะครับก็คือให้คุณเนี่ยเอาเจ้าตัวเล็กเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อย เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ที่มีขั้วตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ นี่ ปึ๊บอ่าร้อยสายนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะปิด เกลียวตรงนี้เรียบร้อย มันจะมีฟองน้ำอีกตัวนึงนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกอ่าก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ใส่อยู่ระหว่าง ช่องตรงกลางนะครับ ตรงนี้อ่ะใส่เข้าไปเพื่อ กันน้ำอีก step หนึ่งนะครับ คือพอมันมัดเสร็จหมดแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่า ไอ้เจ้าตัวจุกพลาสติกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต่อสายแลนเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำการ บิดปิดนะครับให้อ่า นี่นะครับ ประกอบเสร็จมันก็จะได้รูปร่างประมาณนี้สำหรับสายแลนนะครับ ซึ่งผมมองว่าถือว่าทาง Xiaomi เนี่ยทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับ การเชื่อมต่อแบบสายแลนแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ก็คืออาจจะต้องเป็นสายแลนที่มาเข้าหัวทีหลังนะครับ ถ้ามีเข้าหัวมาแล้วเป็นหัวสำเร็จมาแล้วเนี่ยอาจจะต่อลำบากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ในส่วนของสายแลนนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้ทำอะไร หรือว่าคุณจะเอาเทปกาวเนี่ยเทปพันสายไฟเนี่ยมาแปะพันเอาไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี้เดี๋ยวมาประกอบกัน ไขควงที่เขาให้มานะครับ ก็คือเอาไว้ไขเจ้าตัวถาดนะครับสำหรับใส่ micro SD นะครับ ตรงนี้อ่ะซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ต้องไขเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยมันกันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีซีลอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ก็เลยอาจจะต้องทำการไขเพื่อเปิดช่องนะครับ พวกนี้ขึ้นมา ก็ภายในช่องใส่ micro SD นะครับ ก็จะมีซีลยางอยู่นะครับ ก็คือเอาไว้กันน้ำอีกชั้นหนึ่งนั่นเอง ตรงช่องใส่ micro SD นะครับ จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีลักษณะว่าคุณจะต้องใส่ micro SD ในรูปแบบไหนนะครับ มันอาจจะมองยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาใช้วิธีการปั๊มลงไปนะครับ มันก็เลยอาจจะเห็นลำบากสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมา ประกอบเจ้าตัวกล้องกับเจ้าตัวฐานกันนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือมันจะมีจอยมาให้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อ่ะ ก็จะเป็นจอยนะครับ ประกอบลักษณะ อย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวถ่าย close up ไปดู เจ้าตัวจอยตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเห็นเนี่ยสีข้างนอกเนี่ยนึกว่าเป็นโลหะนะครับนึกว่าเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น พลาสติกนะครับ แต่ว่าทำสีเนี่ยเหมือนอลูมิเนียมนะฮะตรงนี้อ่ะ วิธีประกอบนะครับ ก็จากฐานนะครับ คุณก็หมุนนะครับ หมุนหมุนฐานนะครับ เพื่อ คลายล็อกนะฮะเพื่อให้คุณเนี่ยใส่เจ้าตัว พุกตรงนี้ได้นะครับปึ๊บนี่ เมื่อถอดเจ้าตัวเล็กตรงนี้มานะครับ ให้คุณเนี่ยประกอบเจ้าตัว จุกจอยเนี่ยเข้าไปนะครับปึ๊บนี่มันก็จะเจ้าตัวจอยตรงนี้เนี่ยมันก็จะที่จะสามารถที่จะโยกซ้ายโยกขวา โยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ประกอบมันกลับเข้าไปที่ฐานนะครับ ปึ๊บล็อกแล้วก็ใช้เจ้าตัวตัวนี้เนี่ยล็อกเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิม นะครับอ่าตรงนี้ มันก็จะล็อกแน่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะขยับนะครับ เราก็แค่บิดนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะขยับได้นะฮะอ่าตรงนี้ฟึบหลังจากนั้นนะครับ ก็เอาเจ้าตัวฐานเนี่ยมาเสียบเข้ากับเจ้าตัวกล้องได้เลยนะครับรู้สึกผมจะ ใส่ผิดไปนิดนึงฟึบอ่ะ ประกอบเข้าด้วยกันนะครับระหว่างอุ้ย ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ระหว่างฐานกับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเขาจะมีน็อตมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ คุณก็สามารถที่จะ ยึดน็อตตรงนี้เนี่ยลงไปได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ไขควงที่เขาให้มาเนี่ย ไขเข้าไปให้มันแน่นได้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเจ้าตัวฐานกับเจ้าตัวกล้องเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ตัวเสาอากาศเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ยกขึ้นยกลงนะครับ เพื่อปรับองศาของ การรับสัญญาณได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบใช้งานกันนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้อ่ะ กล้องก็จะมีไฟติดอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นสีส้มขึ้นมาก่อนนะครับอันดับแรกก็คงรอบูตสักพักหนึ่งนะครับ มันเริ่มส่ายเริ่มส่าย
Please use the mobile phone to scan the Q R code on the body label to enter the configuration interface. Waiting for connection.
มันก็จะส่ายนะครับ ผมก็จะว่าน่าจะเป็นการ calibrate ไปด้วยในตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะมันก็บอกว่าให้คุณเนี่ยเตรียมมือถือนะครับ เพื่อเชื่อมต่อนะฮะ
Waiting for connection.
อ่ะ waiting for connection แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มี Mi Home อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย คือที่มันฟ้องว่า waiting for connection เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยไม่สามารถที่จะ
Waiting for connection.
มันไม่สามารถที่จะต่อสายอะไรเนี่ยเพื่อ connect มันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องทำการให้มันเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ผ่านเจ้าตัว Mi Home นะครับ คือถ้าคุณไม่ต่อเนี่ยมันก็จะร้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้า
Waiting for connection.
Mi Home ของคุณเนี่ยเลือก region ไว้เป็น global หรือว่า region ที่เป็นไทยเนี่ยมันก็จะเห็นเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้โดยอัตโนมัตินะครับ คุณก็สามารถที่จะต่อมันเข้าไปนะครับฟึบตรงนี้ได้เลย แล้วก็บอกว่าให้มันเนี่ย connect to another router นะครับ ก็คือว่า
Waiting for connection.
จัดการให้มันเนี่ย connect กับเจ้าตัว Wi-Fi ว่าจะให้ connect กับเจ้าตัว Wi-Fi ไหนนะครับ ก็จิ้มเข้าไป ก็อย่างที่บอกนะ ครับ
Waiting for connection.
เจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับแค่คลื่น สองจุดสี่ นะครับ ถ้าเกิดบ้านใครเนี่ยเปิดเฉพาะคลื่น ห้าจี ไว้ ห้า เฮิรตซ์ไว้นะครับ ก็อาจจะต้องเปิดในคลื่น สองจุดสี่ ด้วยนะครับ ข้อดีของคลื่น สองจุดสี่ ก็คือมันส่งสัญญาณได้ไกลกว่า เจ้าตัวมือถือของเราเนี่ย มันก็
Please enter a four-digit password.
อ่ะ
Four, six, six, six.
เจ้าตัวกล้องนะครับจะพูดรหัส security สี่ ตัวนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คุณเนี่ยก็จะต้องใส่ security ตัวนั้นนะครับ
Waiting for connection.
เข้ากับมือถือของคุณนะครับ
Connecting. Please wait.
มันก็จะ
Connection to Wi-Fi completed.
มันก็จะพูดบท
Pairing to account completed. Device online.
มันก็จะพูดบทอะไรของมันไปเรื่อยนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ อ่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็มาเลือกนะครับว่าคุณเนี่ยจะจัดเจ้าตัวกล้องเนี่ยไว้อยู่ที่ห้องไหนของคุณนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี Mi Home นะครับ ก็ให้คุณเนี่ยโหลด Mi Home แล้วก็สมัคร Account นะครับ ซึ่งก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ อุ้ย คุณก็สามารถที่จะ control กล้องอะไรได้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกล้องนะครับ ไฟสถานะเนี่ยของมันเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือผมก็จะว่าหมายความว่าเจ้าตัวนี้ connect เรียบร้อย โอเคครับ จบไปนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ เจ้าตัวกล้องเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ใครสนใจเนี่ยก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะกันฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ